แม้ในความทุกข์ แม้ในความผิดหวัง ชีวิต ก็ยังมีความหมายอยู่เสมอ นี่คือถ้อยคำของคุณวิกเตอร์ ฟรังเคิลจิตแพทย์ชาวออสเตรียที่เคยทุกข์ทรมานอยู่ในค่ายกักกันของทหารนาซีอันโหดร้ายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความทุกข์ทรมานที่เราอาจจะไม่เข้าใจเลยครับว่ามันจะแสนสาหัสมากแค่ไหนกัน กับการที่ความเป็นมนุษย์ต้องถูกย่ำยีจนไม่เหลือค่าใดๆด้วยน้ำมือมนุษย์ด้วยกันเอง แต่แม้ในความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น วิกเตอร์ ฟรังเคิลกลับได้ค้นพบสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องตระหนักรู้เพื่อให้ชีวิต ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ สิ่งนี้ทำให้เรามีความหวัง สิ่งนี้ทำให้เรารู้จักตอบรับกับทุกสถานการณ์ของชีวิต และสิ่งที่ว่านี้ก็คือ ชีวิตที่มีความหมาย ในตอนนี้ครับ The BookTeller Podcast ได้นำหนังสือน่าอ่านหนังสือคุณภาพมารีวิวให้กันฟัง หนังสือที่มีเนื้อหาของแนวคิดแบบไร้กาลเวลา หนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆคนที่อ่านมัน หนังสือของวิกเตอร์ ฟรังเคิลเล่มนี้ Yes to Life in spite of everything อย่าสูญสิ้นความหวัง เพราะชีวิตยังมีความหมาย หนังสือที่จะชวนให้เราไปค้นหาคุณค่าในชีวิตของเราเอง โดยเฉพาะในสถานการณ์ชีวิตที่ดูเหมือนว่าสิ้นหวัง หนังสือที่จะทำให้เราเห็นว่าความเลวร้ายต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราไร้ค่าและหมดความหมาย ชีวิตของคนเรายังพร้อมที่จะเติบโตผลิบานขึ้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าจะดับสูญแหลกสลาย มอดไหม้ไปสักกี่ครั้งก็ตาม ตราบใดที่เรายังมีความหวังในชีวิตของเราเอง ตราบใดที่เราสัญญากับตัวเราเองว่าเราจะยืนหยัดต่อไป ตราบใดที่เรายังหายใจ ชีวิตยังคงมีความหมาย Yes to Life in spite of everything อย่าสูญสิ้นความหวัง เพราะชีวิตยังมีความหมายของวิกเตอร์ ฟรังเคิลจากสำนักพิมพ์ Being เล่มนี้ครับ เป็นผลงานที่ออกมาถัดจากหนังสือที่ทรงคุณค่าของเขาเล่มแรกที่ชื่อว่า Man's Search for Meaning หรือชื่อไทยที่ว่าชีวิตไม่ไร้ความหมาย เล่มนั้นบอกเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตของเขาเองและเหล่านักโทษที่ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานในค่ายกักกันของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หนังสือเล่มนั้นเปลี่ยนชีวิตและมอบความหวังให้กับผู้อ่านทุกๆคนครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยที่ต้องบอกว่าชีวิตไม่ไร้ความหมายเล่มนั้น เป็นหนังสือเล่มโปรดเล่มหนึ่งของผมเลยเลยครับ และในตอนนี้ครับ ผลงานลำดับถัดมาของคุณวิกเตอร์ ฟรังเคิล Yes to Life in spite of everything ผมก็ต้องบอกอีกนะครับว่า เป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากๆ เป็นหนังสือที่มอบกำลังใจดีๆให้เราได้รู้จักหันมามองและทบทวนใส่ใจชีวิตของตัวเราเอง ให้เราสามารถเติบโตผ่านการขัดเกลาวิธีคิดในด้านมุมที่เติบใหญ่ขึ้น แนวคิดที่จะทำให้เราสามารถผลิบานได้ แม้ในยามที่เราจะประสบพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิต เนื้อหาในเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือที่บรรยายด้วยถ้อยคำสวยหรูโลกสวยแบบนั้นไม่ใช่นะครับ แต่มันเป็นถ้อยคำที่ทรงพลังเจาะลึกเข้าไปในความคิดและจิตใจของเรา เน้นการกระตุ้นให้ตัวเราได้ฉุกคิดด้วยตัวของเราเอง ภายในเล่มจะรวบรวมคำแสดงปาฐกถา หรือการพูดบรรยายถึงคุณค่าและความหมายของชีวิต ท่ามกลางความทุกข์ยากที่คุณวิกเตอร์ได้ถ่ายทอดเอาไว้เมื่อปี 1946 หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ได้จบลง และเขาได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสรภาพจากค่ายกักกันทารุณมนุษย์ ที่ซึ่งครั้งหนึ่งนั้นชีวิตของเขาเฉียดเข้าใกล้ความตายมากที่สุด ณ ที่แห่งนั้นครับ ที่ชีวิตของเขามีค่าเพียงแค่ซุปถ้วยเดียวเท่านั้น คนรอบกายครอบครัวของเขาต่างล้มตายถูกทรมานจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ หลังจากที่คุณวิกเตอร์ได้รอดชีวิตมาได้ เขาจึงตัดสินใจใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีค่ามากที่สุด เขายึดแนวทางการใช้ชีวิตที่ว่า เขาจะช่วยให้ผู้อื่นได้ค้นพบจุดประสงค์ของชีวิตของพวกเขาเอง เขาพยายามถ่ายทอดสิ่งดีๆ ถ่ายทอดสิ่งสำคัญของมนุษย์เราที่ไม่ว่าในยุคสมัยใด เราจำเป็นต้องมีติดตัว นั่นก็คือความหมายในชีวิตของเราเอง ซึ่งคุณวิกเตอร์เขายึดถือถ้อยคำของนิเช่ นักปราชญ์ผู้โด่งดังที่เคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่รู้ว่าตนมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ยอมทานทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ และเขาก็บอกไว้เสมอครับว่า คนเราไม่ควรจะตั้งคำถามว่า เราต้องการอะไรจากชีวิตนี้ แต่เราควรถามว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรจากเรา ชีวิตนี้มีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอีกบ้าง ซึ่งแนวคิดหลักของหนังสือเล่มนี้ครับก็ตรงกับชื่อของหนังสือที่ชื่อว่า Yes to Life โดยหมายความว่าให้เรานั้นตอบรับกับทุกเรื่องในชีวิตของเรา แม้ว่ามันจะเป็นความทุกข์ทรมานที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ตาม ให้เราตอบรับมันและบอกกับตัวเองว่า ฉันจะสู้ต่อไป เขาบอกว่าคนเรามีหน้าที่ที่จะต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตของตนเอง รับผิดชอบให้หนึ่งชีวิตนี้มีคุณค่า ไม่ใช่ทิ้งขว้างมันไป ซึ่งทุกๆย่างก้าวของชีวิต เราสามารถทำให้มันมีความหมายได้ทุกเมื่อ ไม่เกี่ยวกับว่าชีวิตเราจะต้องเจอกับความทุกข์ยากแสนสาหัสมากขนาดไหน เขายังบอกอีกนะครับว่า แม้ในชีวิตที่ต้องตกทุกข์ได้ยาก แม้ในชีวิตที่อาจจะโดนเรื่องเลวร้ายต่างๆเข้ามารุมเร้า แม้แต่ในบั้นปลายของชีวิตที่อาจจะเจ็บป่วย มันก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้น จะทำให้ชีวิตของเราไร้ค่า หมดคุณค่า และไม่มีความหมาย แต่เขากลับยืนยันว่ายิ่งยากลำบาก ยิ่งเราเจอปัญหาและความท้าทาย ชีวิตของเรานั้นก็ยิ่งมีความหมายมากขึ้น เพราะวิธีการที่เรารับมือกับบทตอนในชีวิตที่ยากลำบากนั่นแหละ คือสิ่งที่จะแสดงให้เห็นว่า แท้จริงแล้วเราเป็นใคร วิธีการที่เรารับมือต่อปัญหานั้นๆ จะชี้ให้เห็นว่าชีวิตของเรามีความหมายต่อไปได้หรือไม่ ยิ่งเราได้ผ่านความยาก ชีวิตของเรายิ่งมีค่ามากขึ้น หนังสือเล่มนี้ครับก็เป็นเล่มเล็กๆบางๆ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับก็คือเราอย่าไปรีบร้อนอ่านครับ หาช่วงเวลาที่เราสงบ ช่วงเวลาที่เรามีเวลานั่งลงและอ่านมัน อ่านไปอย่างช้าๆ ค่อยๆซึมซับไป และทบทวนถึงชีวิตของเราตามไปด้วย ซึ่งในบางตอนนะครับผมก็อ่านไปบางทีอ่านได้หนึ่งย่อหน้าทำให้ต้องหยุดอ่านแล้วก็กลับมาทบทวนถึงชีวิตของตัวเองด้วย ถ้อยคำแต่ละถ้อยคำนั้นมันเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเรา และก็ส่งพลังมากๆครับ และมันสามารถพัฒนาเปลี่ยนแนวคิดในการมองและใช้ชีวิตได้ดีมากๆเช่นกันครับ โดยเนื้อหาหลักในเล่มเขาก็จะแบ่งเป็น 3 part ที่ผู้เขียนได้พูดถึงเรื่องความยากลำบากในชีวิตและความตาย เขาจะพูดถึงว่าทำไมเราจึงไม่ควรแก้ปัญหาในชีวิตด้วยการคิดสั้น ทำไมถึงต้องมองว่าเรื่องทุกข์ยากก็ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายได้ เขาจะเอาเรื่องเล่าที่เขาประสบในค่ายกักกันมาเปรียบเทียบให้เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา และเขายังพูดถึงเรื่องที่ว่าทำไมความคิดของคนเราที่จะตอบสนองต่อชะตาชีวิตนั้นถึงมีส่วนสำคัญมากๆ แม้ชะตากรรมจะเล่นงานเราอย่างหนัก แต่เรายังคงสามารถตอบรับ Say yes กับชีวิตให้สู้ต่อไปได้ สำหรับใครนะครับที่ต้องการกำลังใจในการก้าวเดินต่อไปในชีวิตนี้ ต้องการหนังสือที่จะมากระตุ้นในการใช้ชีวิตของเรา ลองหามาซื้อมาอ่านกันดูได้นะครับ และใน part ต่อไปครับ ผมจะนำถ้อยคำดีๆบางส่วนจากเล่มนี้ และข้อคิดเห็นส่วนตัวที่ผมได้มาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกัน ถ้อยคำที่เติมเต็มคุณค่าและความหมายในชีวิตของเรานะครับ เนื้อหาภายในเล่มนี้ที่ถ่ายทอดออกมาจากความจริงที่ผู้เขียนได้ประสบ ซึ่งคนเราจะต้องใส่ใจและเตือนตัวเองเอาไว้เสมอแบบนี้ครับว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่มีความทุกข์ใดของมนุษย์ที่จะสามารถนำไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นได้ เพราะในธรรมชาติของความทุกข์มันเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างเฉพาะเจาะจง มันเป็นความทุกข์ของเขาหรือเธอเท่านั้น ขนาดของความทุกข์ขึ้นอยู่กับตัวผู้เป็นทุกข์แต่ละคนเพียงผู้เดียว ซึ่งข้อความนี้ที่ผู้เขียนบอกเอาไว้นะครับว่า เราไม่สามารถไปตัดสินความทุกข์หรือชีวิตของใครได้เลยว่า เฮ้ย เรื่องนั้นมันเล็กน้อยน่ะ ปัญหาแค่นี้เอง แค่นี้เองแบบนั้นเอง ซึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นแค่นี้เองสำหรับเรา แต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาก็ได้ ดังนั้นครับเราไม่ควรตัดสินใครจากความทุกข์ที่เขามี ซึ่งแต่ละคนก็จะมีมุมมองในเรื่องเรื่องใดที่แตกต่างกันออกไป อย่างการที่ตัวผู้เขียนเป็นนักโทษในค่ายกักกันนาซี เขาก็มองเห็นว่านักโทษแต่ละคนนั้นจะตอบสนองต่อความทุกข์ยากลำบากในแบบที่แตกต่างกันออกไป บางคนยังคงเฝ้ามองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังในชีวิต ว่าเขาจะทำให้ชีวิตนี้มีความหมายได้อย่างไร แต่บางคนกลับใช้ชีวิตให้มันผ่านไปวันๆ บั่นทอนกัดกินความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เขาบอกกับเราว่าไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเลวร้ายเพียงใดก็ตาม แต่ความหวังจินตนาการและความฝันของเราล้วนขึ้นอยู่กับตัวเราเอง อย่างแม้แต่การที่เขาเป็นนักโทษที่ถูกริบเอาเสรีภาพทุกอย่างในชีวิตไป แต่เสรีภาพทางจิตใจและความคิดของเขาก็ยังคงอยู่ ค่ายกักกันไม่อาจกักขังอิสรภาพในใจของเขาได้ ซึ่งในชีวิตของเราใช่ไหมครับคุณฟังครับ เราไม่อาจจะควบคุมชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับเราได้ทั้งหมด มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเรา แต่ว่าเราแต่ละคนนั้นมีความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบว่าจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับชะตากรรมนั้นในแบบไหน เราจะตอบสนองต่อชะตากรรมนั้นได้อย่างไร ซึ่งการตอบสนองออกไปอย่างโง่เขลาหรือจะดีต่อชีวิตของเรา ก็เริ่มจากความคิดภายในที่มีต่อตัวเราเองทั้งนั้นครับ ผู้เขียนเขาพูดออกมาตรงๆนะครับว่า บางคนที่ประสบพบเจอกับชะตากรรมอันหนักหนาของชีวิต อย่างเช่นชีวิตที่ล้มเหลวในทุกๆด้าน อาจจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องครอบครัว เรื่องความรัก หรือปัญหาทางใจทางกายอะไรก็แล้วแต่ บางคนเลือกที่จะคิดสั้น โดยการคิดว่าฉันน่าจะจบชีวิตของฉันไปซะดีกว่า อยู่ไปก็ไม่มีค่า เลือกจบชีวิตตัวเองยังจะดีสักกว่า เขาบอกว่าคนเราหากอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้น อย่างแรกที่เราควรทำให้ได้เลยก็คือ การเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนความเชื่อในเรื่องชะตากรรมของตนเอง เพราะเราไม่สามารถที่จะมุ่งไปสู่หนทางที่ดีขึ้นได้ หากเรายังไม่เปลี่ยนแปลงความคิดของเรา เราต้องก้าวผ่านความเชื่อที่ว่าชีวิตนี้ของเรามันช่างไร้ค่า ชีวิตมันไร้ความหมาย เราต้องก้าวข้ามผ่านความคิดเหล่านี้ให้ได้เสียก่อน เพราะความคิดของเราบ่อยครั้งมันก็จะพาตัวเราเป็นในแบบนั้น เราไม่อาจจะควบคุมชะตากรรมได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีคิดและการกระทำที่ส่งผลต่อตัวเราเองได้เสมอ ทุกอย่างครับอยู่ที่การตัดสินใจของเรา เราจะเลือกปล่อยให้ความทุกข์ทำลายตัวเราเองไปอย่างช้าๆ หรือเราจะเลือกใช้มันให้เป็นประโยชน์ ความทุกข์มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เสมอไป แต่เราต้องเลือกอยู่กับมันให้เป็น และคุณวิกเตอร์ยังเชื่ออยู่เสมอครับว่า นอกจากความคิดของเราที่ต้องใส่ใจแล้ว การกระทำก็คือสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ผมชอบประโยคที่เขาพูดว่า ขอให้ผมได้ลงมือปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจัง ยังดีเสียกว่าให้เชื่อเรื่องชะตากำหนด แบบแต่งแต้มคำพูดจาให้ดูสวยหรูเท่านั้น และสิ่งซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าชะตากรรมที่คนเราต้องเจอ คือความกล้าหาญของคนคนนั้นที่จะแบกรับมันไว้อย่างแน่วแน่ ใจความสำคัญที่คุณวิกเตอร์อยากให้เราได้ปรับมุมมองต่อชีวิตของเรานั้น ก็คือเวลาที่เราต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต ใช่ครับ มันอาจจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ แต่ความทุกข์นั้นก็มีความหมายในตัวมันเองเช่นกัน ซึ่งการมีความสุขมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ความสุขในตัวมันเองก็อาจจะไม่สามารถให้ความหมายแก่การดำรงอยู่ของเราเสมอไปได้ อีกทั้งการไร้สุขก็ไม่ได้พรากความหมายไปจากชีวิตของเรา ดังนั้นครับเขาบอกว่าอย่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความทุกข์ยาก หากมันเป็นชะตากรรมที่เราต้องเจอ ตอบรับมัน เรียนรู้มัน และสู้ไปกับมัน นี่คือสิ่งที่มนุษย์เราควรทำ มันคือความรับผิดชอบต่อชีวิตของเรา เพราะไม่มีใครรู้หรอกครับว่า มันจะมีโอกาสอะไรที่รอคอยเราอยู่ เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายนี้ไป ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะมีสิ่งที่ดีสิ่งที่พิเศษอะไรจะเกิดกับชีวิตของเราบ้างหลังจากนี้ ในส่วนตัวของผมเองนะครับคุณฟังครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้ก็คือ เราอย่าเพียงแค่ให้คุณค่ากับคำว่าความสุข แต่ควรรู้จักใส่ใจกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราด้วย แม้ว่าเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าชะตากรรมที่เราพบเจอนั้นจะทำให้ชีวิตภายภาคหน้าของเราเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เราสามารถรู้ได้อย่างแน่ชัดเลยก็คือชะตากรรมอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเรานั้น จะทำให้ชีวิตของเราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ อย่าต่อต้านอย่าหลีกเลี่ยง มองความทุกข์ว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้าย ความทุกข์มันก็มีประโยชน์ในตัวมันเอง อย่างที่ผู้เขียนเขาได้ยกตัวอย่างหนึ่ง ของนักโทษหญิงที่ค่ายกักกันคนหนึ่ง เธอเคยเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตเลิศหรูอลังการครับ เพรียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ในแต่ละวันเธอไม่สนใจชีวิตของผู้อื่นเลย หมกมุ่นกับชีวิตที่ไร้สาระไปวันๆ ไม่สนใจอะไรนอกจากตัวเอง แต่การที่เธอถูกทารุณในค่ายกักกันแห่งนี้ เธอได้ประสบกับความทุกข์ยาก ชนิดที่ไม่มีใครเข้าใจได้ แต่เธอกลับมองว่าการที่เธอต้องเจอชะตากรรมแบบนี้ มันคือบทเรียนชีวิตที่ทำให้เธอต้องตาสว่าง และเธอคิดว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอจะตั้งใจใช้ชีวิตให้รู้คุณค่า เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ผู้เขียนบอกว่าผู้หญิงคนนี้แทนที่เธอจะมัวจมทุกข์อยู่กับสิ่งที่เธอทำอะไรไม่ได้ เหมือนกับนักโทษคนอื่น ที่ยอมปล่อยให้ความทุกข์กัดกินใจของตัวเองทำให้ตัวเองเจ็บป่วยและล้มตายจากไป แต่เธอคนนี้นอกจากจะค้นหาตัวเองผ่านความทุกข์ได้แล้ว เธอยังสามารถทำให้ชีวิตของเธอนั้นมีความหมายขึ้นได้ โดยการมีจุดมุ่งหมายของชีวิต เธอไม่ได้ยอมแพ้ต่อชะตากรรม ไม่ได้ยอมแพ้ต่อชีวิตของเธอ ถึงแม้พวกนาซีจะพรากทุกอย่างไปจากเธอ แต่ไม่สามารถพรากอิสรภาพทางความคิดและความหมายในชีวิตของเธอไปได้ ผู้เขียนยังบอกเอาไว้ครับว่า ความอดทนโดยตัวมันเองนี่แหละ ที่เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความคิดของเราเป็นทั้งประโยชน์ และขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนอาวุธที่ฆ่าเราได้เช่นกัน เพราะทั้งหมดอยู่ที่การตัดสินใจเลือกของเรา เราจะกลายเป็นคนที่ยอมให้ชีวิตพังทลายลงไป หรือจะให้ชีวิตมีความหวังและก้าวเดินต่อไปได้ ซึ่งเวลาพูดแบบนี้มันก็ง่ายใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็จริงอยู่ แต่พอเมื่อถึงเวลาแบบนั้นจริงๆ เรื่องนี้ก็เป็นความจริงเช่นกัน มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองทั้งนั้นครับ ที่เราจะพาตัวเองนั้นเดินต่อไป หรือหยุดพอแค่นี้ คุณวิกเตอร์ยังได้พูดเอาไว้อีกนะครับว่าการดำรงอยู่ของมนุษย์สามารถถูกทำให้มีความหมายได้จวบจนถึงลมหายใจสุดท้ายตราบใดที่เรายังมีลมหายใจตราบเท่าที่เรายังมีสติรู้ตัว เราแต่ละคนยังมีความรับผิดชอบในการตอบคำถามของชีวิต แต่คำถามของเราจากนี้ไปไม่ใช่การถามว่าฉันสามารถคาดหวังอะไรจากชีวิตนี้ได้บ้างแต่เราควรตั้งคำถามว่าชีวิตนี้จะคาดหวังอะไรจากฉันได้บ้าง ชีวิตนี้มีภาระอะไรที่รอคอยฉันให้ฉันรับผิดชอบต่อชีวิตอีกบ้าง เพราะคนเราไม่เพียงเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตเท่านั้นแต่เราเกิดมาเพื่อรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเราด้วยนะครับ ดังนั้นครับผู้เขียนท่านนี้เขาฝากเอาไว้กับเราว่า มีสิ่งหนึ่งซึ่งเรารู้ได้อย่างแน่ชัด นั่นคือสิ่งที่ไร้สาระแน่ๆและไร้ความหมายอย่างที่สุด นั่นคือการทิ้งขว้างชีวิตของเราไป อย่างการฆ่าตัวตายนั้นไม่มีทางเป็นคำตอบให้กับคำถามใดๆได้เลย การฆ่าตัวตายไม่เคยช่วยแก้ปัญหาอะไรการฆ่าตัวตายคือการหยามหมิ่นกฎกติกาของเกมแห่งชีวิต ซึ่งกฎกติกานี้ไม่ต้องการให้เราเอาชนะในทุกวิถีทางแต่มันเรียกร้องให้เรานั้นไม่มีวันที่จะยอมแพ้ หนังสือเล่มนี้ครับ Yes to Life in spite of everything บอกถึงความหมายของชีวิตของคนเรานั้นว่าควรเริ่มจากความรู้สึกที่อยู่ภายในแทนที่จะแสวงหาว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และเราควรใช้ชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบ เพราะในทุกๆขณะทุกๆวันปัจจุบันของเราจะคอยถามคำถามใหม่กับเราไปตลอด ไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าชีวิตต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมในรูปแบบไหนให้เราตอบรับกับชีวิตยืนหยัดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป อย่าสูญสิ้นความหวังเพราะชีวิตของเรายังคงมีความหมาย หวังว่าข้อคิดในตอนนี้จะเสริมกำลังใจให้เราตอบรับกับทุกๆสถานการณ์ในชีวิตไม่ว่าเรากำลังหลงทางไม่ว่าเรากำลังจมอยู่กับความสิ้นหวังไม่ว่าเรากำลังสับสนกับสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า ขอให้เราอย่ายอมแพ้ครับตราบใดที่เรายังคงมีลมหายใจ อดทนสู้ต่อไป ตราบใดที่เรายังคงมีลมหายใจชีวิตของเรานั้นยังคงมีความหมายเสมอ ก็แนะนำเลยนะครับหนังสือเล่มนี้หนังสือดีที่ควรค่าแก่การสละเวลามาอ่านกันสักหน่อย ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจากหนังสือน่าอ่านกับ The BookTeller นะครับ และอย่าลืมครับว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่าสิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเองครับ ชอบตอนนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้คนที่เรารักก็ยินดีมากๆครับคุณฟังยังสามารถแนะนำหนังสือน่าอ่านแบบนี้ให้ผมได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับหนังสือน่าอ่านแบบนี้ขอให้คุณฟังทุกคนนั้นสามารถต่อสู้กับทุกๆเรื่องในชีวิตได้นะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการติดตาม The BookTeller นะครับ ผมตั้งใจให้ The BookTeller เป็นที่ที่ส่งต่อความรู้เรื่องราวดีๆและการพัฒนาตัวเองจากหนังสือน่าอ่านจะตั้งใจดูแลและทำอย่างดีที่สุดนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ร่วมสนับสนุนให้การอ่าน เป็นเรื่องง่ายกว่าเดิม